สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อสนั่นวัดดอนแย้ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีถึงโครงการที่จะ เทพื้นปูนนะครับ แล้วก็เราจะในวันที่ 31อาจารย์คมจะนำลูกศิษย์มาทอดกฐิน
เอ็ด
ก่อนอื่นกราบนมัสการหลวงพ่อสนั่นครับ หลวงพ่อครับวัดนี้มีความเป็นมาอย่างไงครับ
พอวัดนี้ความเป็นมาก็ เป็นวัดเล็กๆเนื้อที่ก็15
ครับ
ไร่
ครับ
สร้างมาพอประมาณพ.ศ. 50นะ50นี่
ก่อน50-60 ปีได้แล้ว
พ.ศ. เท่าไหร่
ก็2,000ตั้งแต่ 2,500อ่ะ
2500
ครับ
นะ
ครับ
และ ฉันเพิ่งมาได้ประมาณสัก7 ปี
หลวงพ่อมาจากวัดไหนครับ
มาจากวัดปราสาททอง
ที่
สุพรรณบุรี
เอาอยู่สบายแล้วมาทำไม
โอ้
ผมถามตรงๆเลยนะครับ ว่าเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่ในเมืองสบายไม่ต้องทำอะไร แล้วมาทำไมที่ด่านช้างครับ
ก็มาเพื่อจะ มา บำรุงพระพุทธศาสนาให้
ครับ
ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ได้นำความรู้มาพัฒนา ในชนบท
ครับ
ให้มันเหมือนอย่างในเมืองเขา
ครับ หลวงพ่อมาถึงต้องทำอะไรบ้างครับ
โอมาก็มาดูแลวัด
ครับ
นะก็มากุฏิเนี่ย ก็มาทานสร้างอยู่
ครับ
ตอนแรกเป็นปูนเฉยๆ
ครับ
แล้วก็พื้นก็ผุ
ครับ
แล้วก็มีพระท่าน อยู่เนี่ยท่านก็ไปหาพระป้ามา ก็บูรณะกัน
ครับ หลวงพ่อที่นี่มีแย้เยอะหรือมีถึงเป็นดอนแย้
โอ้ เขาว่าดั้งเดิมแย่มาก แย่เยอะ
แย้เยอะตอนนี้วัดจับกินหรือชาวบ้านจับกินหมด
อ๋อไม่ใช่มันก็สูญพันธุ์ไปตามธรรมชาติ
ครับ ได้หลวงพ่อทำไร่ข้าวโพดด้วยเหรอครับ นี่ครับไร่ข้าวโพดหลวงพ่อยังไงครับ
โอ้ก็ทำไว้เลี้ยงไก่วัด
ครับ
ให้ทานไป
ทำไว้เลี้ยงไก่กี่ไร่
ก็ประมาณไม่ถึงไร่ได้
นี่นะครับไร่ของหลวงพ่อ
ที่ไร่
ครับตอนนี้วัดมีโครงการทำอะไรอยู่ครับหลวงพ่อ
อ๋อก็ทำ ศาลาธรรมสังเวช
ครับ
นะก็ยังขาดทุนทรัพย์
ครับ
ที่จะเทพื้น
ครับ ที่นี่เผาวันเดือนละกี่ศพ
จะปีนี้นะคงจะ ซ่องศพถึงซ่องศพได้ปี
ปีนี้น่าจะมากกว่านั้นครับ เพราะว่า
สี่ศพ
มันไม่ได้มันเฉลี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นช่วง ที่ว่าบางที
หลวงพ่ออยู่นี่คนตายไปเยอะอย่างครับ
ไม่เยอะตายไม่เยอะ ตายไม่เยอะคนไม่ตายไม่ค่อยตาย
คนแถวนี้อายุยืนเหรอ
อายุยืน
นี่นะครับ อาจารย์ครับเราจะมาทอดกฐินยังไงครับ
ก็เป็นกฐินสามัคคีเนี่ย
ครับ
นะเหมือนทุกๆวัดทุกๆที่ที่เราไปนะในปีนี้ก็ร่วมกันสามัคคีกัน เหตุเพราะว่านะ ปีกว่า2 ปีมานี้ได้รับผลกระทบกันอย่างมาก 1ก็เชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาด 2 มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจตกต่ำคนไม่มีรายได้ และ 3 ตอนนี้ขณะนี้ประสบอุทกภัย น้ำท่วมเป็นวงกว้างตอนนี้ท่วมทั่วประเทศนะ ถ้าจะว่าไปคือท่วมทั่วทั้งประเทศแล้วตอนนี้ ฉะนั้นเรื่องที่จะหาเจ้าภาพใหญ่ๆมันค่อนข้างยากไม่เหมือนทุกๆปีไม่เหมือนช่วงเศรษฐกิจดี ฉะนั้นก็เลยขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนผ่านกันไลฟ์สดและผ่าน YouTube ท่านที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ นะสภาพวัดดอนแย้ผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะ ได้มาเห็นแล้วก็เป็นวัดเล็กๆอยู่ในถิ่นกันดาร
ครับ
นะสภาพก็ถ้าจะเรียกว่าวัดยากจนก็ไม่ผิดอะนะ ถือว่ายังเป็นวัดที่ยากจนอยู่นะทีนี้ในการทำบุญทำกุศลเนี่ยถ้าหากว่า เราอยากจะได้บุญกันจริงๆเนี่ยมันจะต้องทำบุญกับวัดที่เขาขาดจริงๆนะ วัดที่ยังไม่มีอะไรหรือยังไม่พร้อม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราร่วมบุญร่วมกุศลเนี่ยมันจะได้เกิดประโยชน์แก่วัดวารามพระศาสนาและก็สาธารณประโยชน์ และโดยเฉพาะในการสร้างศาลาธรรมสังเวชเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นทั้งศาสนาแล้วก็เป็นทั้งสาธารณประโยชน์ เหตุเพราะว่าศาลาธรรมสังเวชเนี่ยเป็นการตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ก่อนที่จะทำการฌาปนกิจและก่อนที่จะเผา จะต้องเอาศพมาตั้งเป็นอย่างนั้น
ได้ใช้ทั้งหมู่บ้านนะครับทั้งตำบล
ใช่ มันเป็นส่วนรวมนะเราสร้างไว้ในวัดก็คือถาวรวัตถุในพุทธศาสนาและเราก็ได้บุญและทางศาสนานะ แล้วมันยังเป็นสาธารณประโยชน์อีกนะ และโดยเฉพาะใช้บั้นปลายของชีวิตนะทุกคนนะที่สุดของชีวิตนะมันหนีความตายไม่พ้น และมันหนีเมรุหรือว่าฌาปนสถานไม่พ้นหรอกนะเป็นที่สุดท้ายหรือแหล่งสุดท้ายของร่างกาย ฉะนั้นถึงว่าเป็นบุญกุศลที่ว่ามีอานิสงส์ค่อนข้างมากนะค่อนข้างมากเลย ฉะนั้นก็คือในวันที่31ตุลาคมที่จะถึงนี่แหละอีกไม่กี่วันแล้ว 5-6 วันเองนะ ก็จะได้มีกฐินสามัคคีนะร่วมกันณวัดดอนแย้แห่งนี้นะถ้าว่าท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณใกล้ๆนี้ถ้าสามารถเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลมาอนุโมทนาบุญกฐินสามัคคีกันได้ที่วัดก็ขอเชิญได้เลย หรือว่าท่านใดนะ ที่อยู่ห่างไกลที่อยู่ห่างไกลแต่อยากที่จะร่วมบุญร่วมกุศลด้วย จะโอนเงินผ่านธนาคารผ่านบัญชีก็ได้นะ หรือว่าถ้าหากว่าท่านใดที่ มีศักยภาพและอยากจะมาร่วมบุญร่วมกุศลในวัน กฐินสามัคคี31ตุลาคมนี้จัดเป็นพระป่าหางกฐินมาได้ยิ่งดีเลยนะจัดเป็นพุ่มมานะและโดยเฉพาะทางวัดเราก็มีการนำเอาถังพระป่านะไปแจกแก่หลายๆบ้านนะในหมู่บ้านนี้ เราจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันและโดยเฉพาะพระป่าหางกฐินนี่เขาเรียกว่าเป็นพระป่าบรรพชน
ครับ
สำหรับที่เราจะอุทิศให้กับบรรพชนพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายที่เสียชีวิตไปแล้ว อันนั้นคือได้โดยตรงนะได้โดยตรงเลย เมื่อเราได้มาถวายพระป่าถวายกฐินร่วมกันแล้วเราก็กรวดน้ำอุทิศให้กับบรรพชนหรือว่าให้ญาติมิตรของเราที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยโดยตรง นะอันนั้นได้รับกันตรงๆเลย ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะที่จริงแล้วเราก็รู้อยู่ว่า ช่วงนี้ทุกคนลำบากแล้วนะ การที่จะประชาสัมพันธ์งานบุญในช่วงสภาวะแบบนี้นะมันพูดได้ไม่เต็มปาก
ครับ
นะพูดได้ไม่เต็มปากหรอกเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าทุกคนลำบากอยู่ แต่ก็เอาเฉพาะท่านที่สามารถที่จะแบ่งปันได้สละได้นะท่านที่ยังมี <coughs> สามารถแบ่งปันได้สละได้ร่วมบุญร่วมกุศลได้ยินดีน้อมรับแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังไม่พร้อมจริงๆไม่เป็นไรนะวัดดอนแย้ก็ยังอยู่ตรงนี้แหละยังไม่ได้ย้ายไปไหน เราพร้อมเมื่อไหร่เรามาร่วมทำบุญกันนะเพียงแต่ว่าวันนี้เราเปิดตัวให้รู้ก่อนว่าวัดดอนแย้เราอยู่ตรงไหนนะวัดดอนแย้นี่อยู่ที่ตำบลหนองมะค่าโมงใช่ไหม
ใช่
ตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างนะจังหวัดสุพรรณบุรีนะ ก็อาจจะ อยู่ในที่กันดารหน่อยรอบๆนี้มองไม่เห็นบ้านคนเลย
ครับ
มีแต่ต้นอ้อยกับต้นข้าวโพด
ครับ
<laughs> ดงอ้อยกับดงข้าวโพด หมู่บ้านน่าจะอยู่ห่างไปอีกนิดนึงแต่ก็ร่มรื่นดีสงบร่มเย็นร่มรื่นแล้วก็โดยเฉพาะอากาศร่มเย็นดี
ครับ ครับ
ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะนะ
ครับ
ถ้าหากว่าหน้าแล้งหน้าอะไรก็น่าจะร่มเย็นกว่านี้ นะ
ครับหลวงพ่อครับวัดนี้เคยคิดสร้างอุโบสถกันไหมครับ
ก็คิดอยู่
คิดนานคิดมา7 ปีอะ
คิดนะ 7 ปี
ยังไงครับหลวงพ่อเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็ยังหาเจ้าภาพไม่ค่อยได้
อ่า
เพราะวัดมันไม่มีคน เข้ามาถึงเพราะมันอยู่ลึก
ครับ ครับ
แต่วัดนี้น่าพัฒนา
ครับ
นะ น่าให้ญาติโยมมาช่วยกันพัฒนา
ครับ หลวงพ่อตอนที่ย้ายมาจากวัดปราสาทที่สุพรรณน่ะ มีวัดหลายวัดไปไหม
มีอยู่
อ่า
แต่เราก็เห็นว่ามันเงียบ
ครับ
แล้วก็เราชอบไอ้ที่มันสงบ
ครับ เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ เคยคิดตั้งโบสถ์แต่ยังไม่ได้สร้าง
ทาง
ครับ
เคยไปหาเหมือนกันแต่ทีนี้เขายังไม่ค่อยพร้อมกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่บ้านบอกเส้นทางหน่อย
อ่า
นะถ้าคนจะเดินทางมาจะวัดดอนแย้เพื่อมาถึงอำเภอด่านช้างแล้วจะต้องเดินทางยังไง
คือหลงแน่นอน <laughs> ยังไงครับผู้ใหญ่
ง่ายๆนะครับง่ายๆเลยถ้าจะมาวัดดอนแย้เนี่ย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ เอานี้ไปให้เขา
ครับ ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
ถ้า GPS ตั้งยังไงถ้าเดินทางมาถึงอำเภอแล้วมายังไง
ครับก็ นะฮะ เส้นทางแรกนะที่ผมจะบอกนะเอาแบบง่ายๆคนที่สมัยใหม่ จากมา วัดดอนแย้เนี่ยนะครับก็ตั้ง GPS มาเลยนะครับว่า วัดดอนแย้ตำบลหนองมะค่าโมงนะครับถึงแน่
ครับ
เพราะว่าผมเองผมก็เคยส่ง location ส่งอะไรให้เพื่อนๆก็เคยมาอยู่นะครับอันนี้วิธีแรก นะครับแต่ถ้าท่านใด คิดว่าตรงนี้มันเป็นพิกัดที่ ชัดระบุให้ต้องชัดเจนหรือมันละเอียดเกินไปก็ตั้งมาที่ว่าการอำเภอด่านช้าง นะครับ ขับรถ ไปทาง ทิศตะวันออกนะครับจากอำเภอด่านช้างมาทางทิศตะวันออกพอถึงโรงพยาบาลด่านช้าง ทางขวามือนะครับโรงพยาบาลอยู่ขวามือ
ไป
นะครับ
เอามา
แล้วเส้นทางอาจจะ อยู่ตรงกันข้ามนะครับก็ขับมาประมาณสัก6-7
ครับ
กิโล
ครับ
นะครับ ถามได้เลยว่าวัดดอนแย้อยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับคนแถวนี้เขารู้จักนะครับเพราะว่า รอบๆรัศมีของวัดดอนแย้เนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่ รู้จักคุ้นเคยกันทั้งนั้นนะครับ
ผู้ใหญ่ครับไอ้วัดนี้ห่างจากวัดอื่นเท่าไหร่
คือวัด ดอนแย้เนี่ยนะครับจะอยู่จุดศูนย์กลาง นะครับวัดใหญ่ก็จะมีวัดหนองมะค่าโมง
ครับ
นะครับห่างจากวัดดอนแย้ไปประมาณ2 กิโล
ครับ
จะมีท่านพระครูพจเขตบุรารักษ์เป็น เจ้าวาดนะครับท่านก็เป็นรองอำเภอด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ทางทิศ ออกนะครับก็จะมีวัดหนองแจ้ง
ครับ
นะครับแล้วก็วัดหนองโดน
ครับ
นะครับ ก็รัศมีก็จะมีใกล้ๆเลยนะครับก็จะมีประมาณ3วัด
ครับ
ที่อยู่ห่างกันไม่เกิน 4-5 กิโล
ครับผม
นะครับ ก็คือถ้า ท่านใดถ้าเข้ามาใน บริเวณตำบลหนองมะค่าโมงแล้วอยู่อำเภอด่านช้างเนี่ยนะครับยังไงเจอแน่นอนของวัดดอนแย้เนี่ย
วัดดอนแย้
นะครับ
ครับ หลวงพ่อครับตั้งใจจะทำอะไรบ้างครับในก่อนที่จะไม่อยู่เนี่ย
โอ้ ก็จะ ก่อนก็จะทำไอ้เนี้ยที่ศาลาธรรมสังเวช
ครับ
ให้เสร็จแล้วก็จะ พอต้นมนก็ไม่ค่อยดี
อ่า
มันเก่า
ครับ
แล้วไม้ก็เริ่มผุ
ครับ
หลังคาก็เก่ามาก ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ตั้งแต่เจ้าตั้งแต่สร้าง
แต่สร้างเลย
ครับ
ตรงหอสวดมนต์
ครับ
ทรุดโทรมเยอะเหมือนกัน
ครับ
ที่ว่าอยากจะสร้างก่อน
ครับ
ถ้ามีเงินนะแต่ ถ้ามีโอกาสถ้ามีบุญวาสนาก็ จะสร้างพระอุโบสถ
เริ่มไว้ก่อน
เริ่มไปก่อน คิดไว้
ครับ ครับ
นะแต่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จคงจะ ก็จะพึ่งเนี่ย อาจารย์คมเนี่ยนะที่จะให้เป็น ผู้อุปถัมภ์วัดดอนแย้ให้เกิดขึ้น
ครับ
ในทางพระพุทธศาสนา
ครับ
ก็จะอาศัยอาจารย์เนี่ย ทุกๆปีก็เคยคุยกับ วัดนู้นอยู่ที่ท่านเสียไปแล้ว
ครับ
ท่านก็ได้บอกว่าให้ยึดอาจารย์ไว้
หลวงพ่อครับเป็นคนพื้นไหนครับ
บ้านอยู่ตรงกิโล8เนี่ย
ไม่พูดเป็นภาษาภาคกลางครับกิโล 8
อ๋
หมู่บ้านตำบล
ผมไปอยู่แถวบ้านผมก็กิโล8
อ ไม่ใช่ด่านช้างเนี่ย
ห่างจากวัดดอนแย้ประมาณ
ผ่านสัก
8 กิโล
8 กิโล
ครับผม
แล้ว ถิ่นฐานก็อยู่
กิโล8มีทุกจังหวัด
อยู่ด่านช้างเนี่ย
ไปกิโล8นี่ผมตายเลย
ใกล้โรงงานมิตรผลนะครับ
ครับ
ใกล้โรงงาน
ใกล้โรงงานน้ำตาลมิตรผล
ครับ เป็นคนพื้นนี้เลย
เป็นคนพื้นนี้
ครับบวชมาตั้งแต่เกิดเลยไหมหลวงพ่อ
ไม่ใช่บวชเมื่อพ.ศ. 2553
53ครับ เอาก่อนหน้านี้หลวงพ่อไปไหนครับตัวครับ
โอ้ หลวงพ่อเขาทำงาน
ครับ
ขับรถในโรงงานเนี่ย
ครับ
ขับรถน้ำตาล
ครับ ถ้าเห็นพระหลวงพ่อขับรถนะครับมีใบขับขี่นะครับตำรวจจับไม่ได้นะครับ
อ๋อ
คือใช่ไหมหลวงพ่อ นี่ขับรถต้องขับรถเฮียบเลย
รถน้ำตาล
รถน้ำตาล
รถ 10 ล้อ
รถ10 ล้อ
อืม
ตำรวจขับไม่เป็นแน่ อันนี้หลวงพ่อต้องขับรถเองไหมทุกวันนี้ มีไหม
โอ้มีบ้าง
ครับ
เพราะว่า คนขับรถไม่ว่าง
นี่นะครับคนที่โลกสวยนะครับ คนขับรถไม่มี พระต้องขับเองแล้วก็พระขับได้มีใบขับขี่
<laughs>
วัดในชนบทนะ
แล้วใบขับขี่ตลอดชีวิต
วัดในชนบทจะแบบนี้แหละ
ครับ
โดยส่วนมากนะ เพราะว่ากิจนิมนต์เล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีนะชาวบ้านก็ยากจน
ครับ
ถ้าหากว่าเราต้องจ้างคนขับรถไปด้วยเนี่ยบางทีเงินในซองมันไม่พอจ้าง
มี
มันจำเป็นต้องขับเอง
ไหมหลวงพ่อ ตรงๆเลย ไปกิจนิมนต์เนี่ย ขับรถไปต้องจ้างคนรับเองอะเงินที่เขาถวายมาไม่พอ ฮะ
ไม่พอ
มาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเล่าให้ฟังนิดอยากนี้อยากฟังนะครับยังไงครับพ่อ
โอ้ ถ้าไปงานแบบ เกิดเจ้าภาพเขาให้ค่าน้ำมันมา200แต่คนขับจะเอา500อย่างเงี้ย มันก็ไม่พอแล้ว
มันต้องฟักของหลวงพ่อใส่เอง
ต้องควักให้
เดี๋ยวนี้จ้างคนขับรถเท่าไหร่หลวงพ่อ300ไม่ไป
ก็500
500
ปกติ
นี่ฝากญาติโยมด้วยนะครับถ้าให้พระเองนะครับ ใส่ซองคนขับรถ500แยกซองนะครับวัดด้วยพระด้วยแล้วเติมน้ำมันรถให้ด้วยนะครับ คือไม่งั้นว่าอันที่บอกว่าพระขาดทุนพระขาดทุนนี่เรื่องจริงใช่ไหมหลวงพ่อ
ไม่ขาด
อันนี้พระขาดทุนจริงๆนะครับเพราะว่าพระต้องเดินทางไปเอง ให้โยมมารับก็เสียเวลาเขาอีก หลวงพ่อไปไกลถึงขนาดไหนครับ
เพราะว่าไกลเหมือนกัน
ครับ
ก็นู่น แถวไอ้ปากประดูมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ครับ นี่นะครับ อาจารย์ครับวันนู้นเราจะเตรียมอะไรมาบ้างครับเราจะ ช่วยอะไรที่นี่ได้บ้างครับ
มันก็เป็น กฐินมันก็มีธรรมดาอัฐบริขารเครื่องอุปโลกกฐินอะไรธรรมดานะปกติของเรานะ
ครับ ครับ
ก็เป็นปีแรกแล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้ด้วย
ครับ
นะ ก็เท่าที่จะช่วยเหลือกันได้
ครับ
นะเท่าที่จะช่วยเหลือกันได้แล้วก็เนี่ยด้านหลังที่เราเห็นอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือศาลาธรรมสังเวชละ
ครับ
เนี่ยพื้นยังไม่ได้เท
ครับ
นะ ก็กะว่าได้ทุนทรัพย์จากกฐินเนี่ยจะได้รวบรวมเทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องปูอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยไป
ครับ
แล้วก็ทางด้านหน้าของเรานี่ก็คือเมรุหรือว่าชาปนสถานเผาศพนะ
ล้าวแล้วล้าวแล้ว สร้างมาตั้งแต่ปี
ซึ่ง
2538
ก็ดูแล้วก็ ยังใช้การได้อยู่แต่ก็มีบางส่วนที่ชำรุด บางส่วนที่ชำรุดบ้างแตกร้าวบ้างอะไรบ้างเรื่องธรรมดา แต่ว่าเรื่องศาลาธรรมสังเวชนี่มันสำคัญไง
ครับ
มันสำคัญมันต้องเอาตรงนี้ก่อน
ทำแล้วได้ใช้ทั้งหมู่บ้านนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชาย
มันได้ใช้แน่นอน
ผู้ต้องหาอะไรนี่ใช้หมด
ใช้หมดอะนะ จะ ยากจนแค่ไหนร่ำรวยแค่ไหนมันก็ต้องมาจบสุดท้ายตรงนี้ทุกคน
ครับ
ฉะนั้นจึงเป็นสถานที่สำคัญนะสถานที่สำคัญ
ครับ
บางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะถ้าหากว่า <coughs> เป็นผู้ชายถ้าไม่ได้อุปสมบทนะบางคนไม่เคยเข้าไปในโบสถ์นะ แต่ว่าเมนนี่ยังไงก็ต้องได้เข้า
เขานี่เลย คือเมนเนี่ยทุกคนต้องได้เข้า
มันเป็นอย่างนั้น
อย่างนั้นหลวงพ่อถึงสร้างเมน
ร่วมสร้างโบสถ์มาแต่ไม่เคยได้เข้าโบสถ์ <laughs> แต่เมนนี่หนีไม่พ้นสักคนน่ะเป็นอย่างนั้น
ครับหลวงพ่อครับพื้นที่นี้เท่าไหร่ครับพื้นที่ที่จะเทปูน
กว้างคูณยาวเท่าไหร่
เฮ้ยเท่าไหร่ตะเนาะ
กว้าง
ตารางเมตร
อ๋อ
300กว่าตาราง
ถือว่า 300เศษ300กว่าตารางเมตร
300 กว่าตารางเมตร ครับผม อันนี้เราจะจ้างหรือช่วยชาวบ้านช่วยกันทำ
ผมคิดว่าจะเอาชาวบ้านนะครับเพราะว่าชาวบ้านเรา
หลวงพ่อ
คุยกันอยู่ก็จะหาอิฐหินดินทรายแล้วก็เอาปูนมาเทแล้วก็กะว่า ก็ผมเองเป็นตัวตั้งตัวตีอยู่ที่มาทำเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะ คือจะไม่เหมาละก็คือจะทำกันเองคือให้ชาวบ้านเราก็ยังรักสามัคคีกันอยู่ถ้าเอ่ยปากเขาก็จะมาช่วย ถ้าได้อิฐหินดินทราย มันก็จะเสร็จผมดูแล้วนะไอ้ตรงเนี้ยนะ
พรุ่งนี้เราใช้พวกปูนแผ่นก็ได้มั้ง
ได้
คุณแผน
สั่งปูนแผ่นมาเท
ท่านนี้มันไกลไหมนะแผนผู้ใหญ่
ไม่ไกลหรอกครับ
ไม่ไกลครับ อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ 7-8 กิโล
โอ้ไม่สบายมาก
ไม่ไกลไม่ไกล
สบายมาก
นี่นะครับ ขอร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ คือสร้างนี่นะครับอันนี้สงแรงกว่าสร้างโบสถ์อีกเพราะทุกคนได้
ใช่ ก็เรื่องการก่อสร้างนะ
ครับ
โดยส่วนมาก คนจะมุ่งไปที่โบสถ์หรืออุโบสถ
ครับ
นะ เพราะเหตุว่าก็มาจากอะไรอานิสงส์108นั่นแหละก็ไปเน้นกันนะ
ครับ ครับ
เน้นเชิดชูหรือว่าชักชวนให้สร้างโบสถ์ แต่จริงๆแล้วบางทีน่ะโบสถ์หรือพระอุโบสถเนี่ยความสำคัญเนี่ย ไม่เท่าอย่างอื่นนะ
ครับ
แต่ความสำคัญมันก็อย่างโบราณเขาว่าน่ะ สร้างโบสถ์วิหาร สร้างฐานใส่ขี้อานิสงส์ดีเท่ากัน
ครับ
สร้างส้วมสร้างโบสถ์อานิสงส์เท่ากัน จริงๆแล้วอ่ะ
สร้างฐานใส่ขี้อานิสงส์เท่ากัน ครับ
สมัยก่อนเขาเรียกฐานนะ
ครับผม
ส้วมเนี่ยเขาเรียกฐานเขา
ครับ
ไปไหนไปฐานพระท่านว่าไปฐานนั่นคือไปส้วมไปห้องน้ำนะ
ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วเรื่องอานิสงส์เนี่ยอันไหนที่มันได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดอ่ะอานิสงส์อยู่ตรงนั้น
แรงกว่า
มันแรงกว่า
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ถ้าสร้างมาแล้วเนี่ยจะให้ใหญ่โตสวยงามแค่ไหนแต่ถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์ไปเอาอานิสงส์ตรงไหนอ่ะ อานิสงส์มันไม่ได้
ครับ
นะมันต้องได้ใช้ประโยชน์
ครับ
แล้วโดยเฉพาะอันไหนที่มันต้องใช้ทุกคนอันนั้นแหละอานิสงส์มากที่สุด
ครับ
นะ
ก็เจอกันวันที่31ตุลานะครับ
31 ตุลาคมนี้นะ
กี่โมงเช้าอาจารย์
ก็เวลาปกติทั่วไปนะการถวายพระกฐินนะ
ก่อนเพล ก่อนเพล
ก็โดยส่วนมากก็ประมาณ
ประมาณ4 โมง ถ้าช่วง
4 โมง
นั้นแหละ
3 โมงเช้า4โมงมาถวาย
เช้า นี่นะครับเชิญ FC อาจารย์คม FC ทางช่องนะครับ คือได้บอกหมายเลขบัญชีร่วมบุญไปแล้วนะครับ
ก็จริงๆนะมันถ้ามีเบอร์บัญชีวัดด้วยก็ดีนะ มันจะได้ระยะยาวไง
หลวงพ่อเบอร์บัญชีวัดเบอร์อะไรเนี่ย
เดี๋ยวดูนี่
เดี๋ยวหลวงพ่อนึกก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบอร์บัญชีวัดให้อาจารย์ส่งให้อาจารย์
นี่เนี่ยนี่มี
ได้นะ
เดี๋ยวนี้บอกเลยครับบอกไว้ในคลิปก่อนเลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยว บอกเวลา
อ๋อบอก
ใช่เพราะว่าเวลา
แป๊บ
ถ้าไปตัดต่อแล้วก็เดี๋ยวเราก็ ขึ้นมาให้ก็ได้
พวกอิฐหินปูนทรายอะไรพวกนี้นะมัน
ไม่เอา
ใครจะร่วมบุญอิฐหินทรายหลวงพ่อครับเบอร์บัญชีอะไรครับ
จะได้ขอบริจาคได้
โอ้เดี๋ยวดิใจเย็นๆแป๊บ
เดี๋ยวหลวงพ่อ
หาบัญชีแป๊บ อ๋อรูปภาพเนี่ย
ใครจะทอดกฐินเป็นอิฐหินปูนทรายรับนะครับ
รับอยู่แล้ว
อิฐหินปูนทรายแล้วก็มาพร้อมๆกันมา
ใครจะเอา อิฐหินปูนทรายเข้ามาบริจาคโดยตรงก็ได้
ครับ
นะ
หรือแจ้งความประสงค์เป็นคันรถเลยก็ได้
เพราะ
เดี๋ยวเราจะเขียนรายละเอียดไว้นะครับว่าปูนคันละเท่าไหร่ ครับผมมาส่งถึงวัด
ใช่
เฮ้ยพุ่งดูนี่สิไอ้หารูปภาพให้หมดดิ
หาดินหาทรายมาใส่
รูปภาพ พุ่งมาปะ
เดี๋ยวผมเขียนไว้หน้าคลิปดีกว่าหมายเลขบัญชีวัด
ได้ เดี๋ยวเราเขียนไว้หน้าคลิปเอา
ก็เจอกันวันที่31ตุลานะครับ
ลองเปิดไอ้นั้นเดี๋ยวรูปภาพทั้งหมดนะ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ